อุ้ย ถอดอยู่แล้วยังถอดตื่มนะ ป่องใหญ่กว่าเก่าบ่บาดนี้
ทั้งหมดพนมมือ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมามิ
ใครเอาใบลาไปวางไว้ที่โต๊ะครู
ผมครับ
ทุกคนฟัง เด็กชายทองจันทร์ป่วย วันนี้ไม่ได้มาโรงเรียน จึงให้ทุกคนระวังไว้ อย่าซน นอนห่มผ้า ให้ร่างกายอบอุ่น เดี๋ยวจะไม่สบาย เหมือนเด็กชายทองจันทร์ ใครไม่สบายบอกครู จะได้ให้กินยา ป้องกันไว้ก่อน ไม่งั้นจะเสียเวลาเรียนหนังสือ เป็นคนอ่านหนังสือไม่ออก ทั้งหมดเข้าห้องเรียนได้